สงสัยกันไหม ว่า ยันครู หรือยันตุ๊กตาที่เป็นสติกเกอร์ติดหลังรถเนี่ย ยันครูมาจากไหนยันครูครูใคร มันมันเท่นะเขาเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยติดหลังรถ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับต้อมสำนักจันทร์ หลังจากเทศกาลสวัสดีปีใหม่เนาะสงกรานต์เห็นไหม รถเยอะมาก รถเยอะจริงๆและข้างหลังรถเจออะไรส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเจอสติกเกอร์หลังรถเนี่ยเป็น วัดท่าไม้ เป็นอ่าเศรษฐีเรือทองพูดได้เนาะแต่ตอนนี้ ทั้งเหนือจดใต้นะ ศิษย์หลวงพ่อกวยยันครูสติกเกอร์ปิดหลังรถที่เป็นสีเหลืองเห็นไหม อันนี้ไม่ใช่ถูกๆนะก็คือต้องก็ต้องซื้อจากวัด ใบละสองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ศิษย์หลวงพ่อกวยติดหลังรถเนี่ยเยอะมาก และสงสัยกันไหม ว่า ยันครู หรือยันตุ๊กตาที่เป็นสติกเกอร์ติดหลังรถเนี่ย มันคืออะไรมันมาจากไหนแล้วก็แหมบางคนมันมันเท่นะเขาเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยติดหลังรถตอนนี้เยอะมากจริงๆเยอะมากจริงแล้วทุกคนเนี่ย ก็ศิษย์หลวงพ่อกวยแล้วก็รวยทุกคนเขาชอบเรื่องนี้ใช่ไหมใครไปชัยนาทนะครับก็จะต้องไปวัด วัดบ้านแคหรือวัดโฆสิตารามแล้วก็ซื้อสติกเกอร์ไปแปะหลังรถ อ่ะ เข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อนว่ายันครู ยันครูมาจากไหนยันครูครูใคร ครูหลวงพ่อกวยเหรอหรือ เป็นของมาแต่เดิมอยู่แล้วหรือ มาจากที่หลวงพ่อกวยประดิษฐ์ขึ้นมา อ่ะ สงสัยกันแล้วใช่ไหมว่า คำว่านะโมพุทธายะ ยันครูยันตุ๊กตาทุกคนก็เขาเรียกอะไรอ่ะสันนิษฐานไปต่างๆนานานะครับต่างๆนานาเอาง่ายๆก่อนหลวงพ่อกวยศิษย์ใครหลวงพ่อกวยศิษย์หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิม ก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในพื้นเพของวัดมะขามเฒ่าหรือหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า ยันครูหลวงพ่อกวยขึ้นขึ้นให้เลยขึ้นเลยปังเห็นไหมเป็นยันตุ๊กตายันตุ๊กตาที่เป็นลักษณะเหมือนรูปคนมาจากอะไร มาจากนะโมพุทธายะย้อนกลับมาเลยนะย้อนกลับมาเลยนะครับ โลกเนี้ย โลกใบเนี้ยของพระพุทธศาสนานะนะฮะ เกิดแต่นะโมพุทธายะคือพระเจ้าห้าพระองค์ อ่ะเอาคำว่าพระเจ้าห้าพระองค์ก่อนนะครับนะครับพระเจ้าห้าพระองค์คืออะไรในเรื่องของพระพุทธศาสนานะครับ เรามีพระเจ้า หรือพระพุทธเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาก่อนมาก่อน พระพุทธเจ้า งงแล้ว งงแล้วใช่ไหม ย้อนกลับไปเลยย้อนกลับไป reverse หรือ forward ไป ก่อนที่จะมีพระพุทธเจ้าสิทธัตถะ องค์ปัจจุบันนะครับที่เรานับถือกันอยู่เนี่ย เรามีพระพุทธเจ้าก่อนหน้านั้นแล้วสามพระองค์นานๆเลยนานๆเลย หนึ่งคือพระกะกุสันโธ สองคือพระโกนาคมสาม คือ พระกัสสปะ ปัจจุบันคือพระพุทธโคดมหรือพระสมณโคดมนะครับส่วนในอนาคตเลยคือพระสมณโคดมเนี่ยมีอายุได้ ห้าพัน ปีตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถูกไหมก็อีกครึ่งทางไง จนถึงพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้ารูปปัจจุบันคือพระศรีอริยเมตไตร เคลียร์นะจบนะจบไหม ก็คือ หนึ่ง พระ กกุสันโธสองพระโกนาคมพระสามพระ กัสสปะ ปัจจุบันคือพระสมณโคดมและในอนาคตคือพระศรีอริยเมตไตร นะโมพุทธายะมาจากไหนคือแทนเลยแทนเลยคือนะเนี่ยแทนหนึ่ง โมแทนสองพุทธแทนสาม ทาแทนพระพุทธเจ้าปัจจุบันสี่แล้วก็ห้า ยะคือแทนพระศรีอริยเมตไตร อินเสิร์ตให้ดูเลยคือนะโมพุทธายะเราถือว่านะโมพุทธายะคือยันใหญ่ แทนสรรพสิ่งในโลกนี้ สิ่งใดใดก็แล้วแต่ที่ทำมาเป็นยันมหายันหรือจิปาถะต่างๆเราอ้าง อ้างความใหญ่ อ้างความศักดิ์สิทธิ์จากนะโมพุทธายะ สังเกตเลยว่า คาถาต่างๆยันต่างๆเนี้ยมีนะโมพุทธายะแทรกลงไปทั้งสิ้นใช่ไหมครับนะ ก็คือแทน พระพุทธเจ้าพระองค์แรกจนถึงยะแทนพระพุทธเจ้าในการข้างหน้านะครับ เพราะนั้นอ่ะคาถาต่างๆเอาอะไรอ่ะเหนียวก็นะโมพุทธายะ คุ้มครองก็นะโมพุทธายะแคล้วคลาดจนกระทั่ง เขาเรียกอะไรอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะยันเมตตา สมมุติเอาง่ายๆอ่ะนะโมพุทธายะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปราณีทายินดียะเอ็นดู มาจากนะโมพุทธายะ นะห้ามโมปิดพุทธมิดหัวทาล้อมตัวยะซ่อนหัว มาจากนะโมพุทธายะอีกแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะเราอ้างไงเราอ้างอ่ะเราอ้างความมงคลสูงสุดไงจนเป็นนะโมพุทธายะ จบเรื่องนะโมพุทธายะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าสิ่งต่างๆขึ้นจากนะโมพุทธายะทั้งสิ้น เอาใกล้ตัวหลวงพ่อกวยเลย นะโมพุทธายะยันใหญ่หรือยันครูยันพระเจ้าห้าพระองค์ขึ้นเลยปึ้งที่หลวงพ่อเดิมใช้ ปึ้งอันนี้หลวงปู่สุขใช้ นะอยู่ตรงกลางโมพุทธเห็นไหมพุทธอยู่รอบทามีห้อยมายะ ยะอยู่ท้าย ยะอยู่ท้ายแล้วก็ศกของยะ ศกของยะแล้วก็ขึ้นไปผนวกกับอุณโลมข้างบน จบไอ้เรื่องของเบสิกเท่านี้ก่อนมาคุยถึงเรื่อง ยันครูหลวงพ่อกวย บางคนบอกว่า หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านประดิษฐ์ขึ้นมาเอง เรียกไปต่างๆนานา เรียกไปต่างๆนานาเป็น เป็นยันตุ๊กตา เป็นยันที่ยันคน นะครับหลวงพ่อกวยประดิษฐ์ขึ้นมา เอางี้ผมมีหลักฐาน ตรงนี้คือ หลักฐานหลักฐานเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูเอกสารต้นยันครูหลวงพ่อกวยที่เป็น รูปคน มันคืออักษรประดิษฐ์ไง เราเคยเห็นไอ้นี่ไหม เขาเรียกอะไรอ่ะอ่าอักษรประดิษฐ์อย่าเห็นแก่ตัวที่เป็นองค์พระอ่ะอย่าเห็นแก่ตัวนั่นคืออักษรประดิษฐ์อักษรประดิษฐ์ที่เป็นภาษาไทย แต่อักษรประดิษฐ์ของนะโมพุทธายะที่เราแทรกให้ดูหรืออินเสิร์ตให้ดูเนี่ยคือขอมไทย เฮ้ยขอมไทยกับเขมรเนี่ยคนละเรื่องนะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าสยามหรือตันตะสยามหรือเวทในสายสยามเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาเขมรแต่ที่เราใช้เนี่ยคือขอมไทย นะครับเรียกให้ถูกด้วยหรือเข้าใจใหม่ด้วยว่าเราเรียกอักขระขอมหรือภาษาขอม เราเรียกถูกต้องด้วย คำว่าขอมไทยในอัตลักษณ์ของความเป็นสยามหรือตันตะสยาม นะ นะ โมพุทธายะเกิดมาเป็นรูปนี้รูปยันครูหลวงพ่อกวยและเอกสารนี้ เกิดขึ้นตั้งแต่ปีสองสี่แปดสี่ นะครับ โดยนายเพิ่มกระตุกเลิกนะครับเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องยอมรับความจริงว่าการที่หลวงพ่อกวยนำยันตุ๊กตาหรือยันที่ประดิษฐ์รูปคนมาใช้เนี่ย ไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยหลวงพ่อกวยนะครับเกิดมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับโดย นำมาใช้ คือคือเขาเป็นของกลางอ่ะของกลางคือตั้งแต่สมัยอยุธยาหรือการประดิษฐ์ตัวอักษรต่างๆเนี่ยนำมาใช้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ อาจารย์ทรงรอดเล็กผมเคยไปคุยกับแก แกบอกว่าหลวงพ่อกวยเอามาใช้ในหลังๆนี่คำว่าหลังๆแกนี่คือแกอยู่ตั้งแต่หลวงพ่อกวยอายุอ่าหกสิบ ห้าสิบกว่านะครับซึ่งมันเป็นกึ่งกลางกึ่งกลางของสายวิชาเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะท่านสร้างพระบำบัดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย และท่านสิ้นปี สองสิบสอง ยันครูหรือยันตุ๊กตาเนี่ยเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นครั้งแรกนั่นคือกึ่งกลางกึ่งกลางนะแล้วก็ไขข้อความลับตรงนี้ตรงที่ว่า นะโมพุทธายะเนี่ยที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยนะครับณนี่คืออะไรอ่ะณที่ผมไม่รู้หรอกว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านเรียก สูตรอะไรแต่ที่แน่ๆณเนี่ยแทนพระกุกกุสันโธ โม แทนพระโกนาคมพุทธอ่าแทนพระกัสสปะทาแทนพระพุทธเจ้าและยะแทนพระศรีอริยเมตไตรแต่พอมาเป็นตัวคนหรือในรูปแบบขององค์อ่าเขาเรียกอะไรเราต้องเรียกพระวรกายพระพุทธเจ้าเนาะเนี่ยในเนี้ยจะบอกเลยว่าณเนี่ยแทนตะโจ นะครับ โมเนี่ย แทนทันตาพุทธเนี่ยแทนนขา ทาเนี่ยโลมายะเนี่ยเกษาแต่ผมก็ยังไม่ได้ปลดล็อกว่า ท่านเรียกอะไรแต่ผมว่าหลวงพ่อกวยไม่ได้เบสิกหรอก ต้องมีอะไรพิเศษ ตัวเนี้ย มันเหมือนกับเป็นเอกลักษณ์ มันเป็น unique นะครับมันเป็น image ที่ท่านยกมา แต่ซึ่งหลายๆคนอ่ะคิดว่าท่านอ่ะประดิษฐ์ประดิษฐ์ตัวเนี้ยหรือประดิษฐ์อักษรพวกนี้ขึ้นมาเองแต่เงี้ยเราต้องยอมรับความจริงจากเอกสารนี้นะครับแต่ต่อให้ประดิษฐ์ขึ้นมาเองหรือไม่ได้ประดิษฐ์ขึ้นมาหรือใช้ของเก่าท่านก็ทำได้ดีไหมล่ะ ทำได้ศักดิ์สิทธิ์ไหมล่ะนะครับทำให้เป็นเอกลักษณ์ไง และส่วนตัวรอบๆเห็นไหมเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูเลยว่าอันนี้ท่านก็ใช้ในรูปพรรษาที่สิบเอ็ดอันนี้เคยใช้ จานบานประตูแล้วก็จานในเอกสารต่างๆมันก็ตกผลึกอ่ะ ใช่ไหมจากการค้นคว้าของผมอ่ะ ค้นคว้าให้ใครอ่ะค้นคว้าให้พวกเราไงในศิษย์หลวงพ่อกวยไงให้ได้รับรู้ไงให้ได้สดับรับฟังไง แล้วมันก็มันอีกแล้วอ่ะมันไหม <laughs> ว่าโอเค เราเอายันตุ๊กตานะครับยันนะโมพุทธยะ หรือ ที่เราเรียกว่ายันครูไง คำว่ายันครูยันครูของหลวงพ่อกวยไง หรือว่ายัน ของหลวงพ่อกวย เพราะหลวงพ่อกวยมันเป็นเป็นเป็นครูผมไงผมก็เรียกว่าเออยันครูยันครูก็ได้กว้างๆนะครับมันก็เลยถึงพร้อมว่าโอเค นะโมพุทธายะนะครับนะครับแล้วก็อ่าเป็น อ่า ยันตุ๊กตาหรือยันรูปคนหรือยันรูปพระวรกายของพระพุทธเจ้าเกิดจากอะไรเดี๋ยวให้รามินนะ นะนะคือตรงนี้นะ แสงแวบๆเลยนะคือตัวนี้นะครับโมโมคือตัวนี้ ใช่ไหมโมคือตัวนี้นี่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 โม พุทธพุทธซ่อนอยู่นี่ซ่อนอยู่ทางซ้ายนี่พุทธ ทานี่ทานี่ทานี่เหมือนเหมือนกับเป็นไหล่เป็นตัววรกายพระเจ้าทา นะครับยะยะนี่ก็ไปเป็นหน้าตาของท่านยะยะนะแล้วโศกยะโศกยะก็คือตัวนี้ไงเนี่ยเหมือนแขนเหมือนแขนเห็นไหมถึงพร้อมไหม จบจบแล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นอักขระวิเศษหรือเป็นอักษรประดิษฐ์ประดิษฐ์จากตัวขอมไทยนะครับที่หลวงพ่อกวยเอามาใช้เป็นสัญลักษณ์ ให้เราอยู่ในสภาวะจดจำในความศักดิ์สิทธิ์ในความเป็นอักขระวิเศษใครจะเรียกเป็นยันเป็นหมวดหมู่ของยันหมวดหมู่ของนะหรือหมวดหมู่ของอะไรก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆอยู่ในหมวดหมู่ของนะโมพุทธายะยันใหญ่ นะครับ โอเคโอเคผมว่าโอเคนะผมว่าโอเคนะเทปนี้ถือว่าปลดล็อกนะปลดล็อกในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราเข้าใจที่เราอยากรู้ ว่า เขาเรียกยันตุ๊กตายันอะไรยันนู่นนี่นั่นบางคนเรียกว่ายันหลวงพ่อกวยแต่ผมเรียกว่ายันครูยันครูหลวงพ่อกวยนะครับส่วนเอกสารอันนี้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 นะถือว่าเป็นเอกสารสำคัญซึ่งมีใบเดียวและ ผมเชื่อว่าไม่มีใครถือครองอันนี้แล้วก็เขามีหลากหลายเลยมีทั้งมงกุฎพระพุทธเจ้านะแล้วก็คาถาต่างๆแล้วการเรียงพิมพ์เนี่ยที่สวยงามแล้วก็แล้วก็ถึงพร้อม ด้วยประการทั้งปวงอันนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญ ที่ยืนยันความเป็นยันครูของหลวงพ่อกวย แล้วก็ผมว่าวันนี้ก็สมควรเก็บเวลานะครับมีอะไรก็สอบถาม นะครับแล้วก็ส่ง ส่งข้อความส่งข้อมูลอะไรอยากรู้อะไรอยากถามอะไรนะครับ ผมพร้อมถ่ายทอด ผมพร้อมที่จะเผยแพร่นะครับวันนี้ก็ ลากันก่อนเนาะแล้วก็เทปหน้าก็เอาสาระ สำคัญ อยากรู้อะไรเจอกันในเทปหน้าหรือ episode หน้าวันนี้สวัสดีครับ ช่องทางการติดต่อของผมนะก็เบอร์โทรศัพท์เลยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ส อง สี่ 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 แปด นะครับแล้วก็ทางไลน์ทางไลน์ผมก็จะอ่านไวนิดนึงก็ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์สำนักจันทร์นะครับตัวเล็กนะครับแล้วก็ทาง Facebook ต้อมสำนักจันทร์ทางเพจก็ต้อมสำนักจันทร์ YouTube ก็ เป็นช่องหลวงพ่อกวยเลยนะครับแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างผมจะพยายามตอบแล้วก็สงสัยอะไร ผมตอบคนเดียวแล้วก็ชัดเจนโปร่งใส และตรวจสอบได้